สวัสดีค่ะ วันนี้คุณย่านะคะจะพามาทำกุ้งโดนัทค่ะ กุ้งโดนัทนี่ ไม่ใช่ทอดมันกุ้งนะคะ มีส่วนผสมไม่กี่อย่างอะค่ะ ดูนะคะ อันนี้มีกุ้งสดนะคะ แกะผ่าหลังเอาขี้คือของเสียค่ะออกไป ล้างให้สะอาดแล้วก็ซับให้แห้งนะคะ 200 กรัมค่ะ พริกไทยป่นนี่1ช้อนชานะคะ มายองเนสนี่20 กรัมค่ะ แล้วก็ไข่ไก่1ฟอง อันนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้เดี๋ยวจะใช้ชุบนะคะ แล้วก็แป้งกรอบเราธรรมดาเนี่ยค่ะ แล้วก็เกล็ดขนมปัง ตอนนี้เราจะลงมือ หั่นกุ้งก่อนนะคะ หั่นกุ้งแล้วก็หมัก แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ปั้นเป็นทรงโดนัท แล้วเราก็จะไปใส่ช่องฟรีซไว้ประมาณ1ชั่วโมงครึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวครบ1ชั่วโมงครึ่งเรามา ดูตอนทอดกันนะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง แล้วเจอกันค่ะ ทุบสักนิดนึงนะคะ เพราะว่า เวลาเราหมักจะได้เข้าเนื้อเนาะ อร่อยตรงทุบเนี่ยค่ะ เนื้อกุ้งสดแล้วก็ใสมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า กุ้ง200 กรัมเนี่ย จะ กุ้งที่แกะเนื้อแล้วนะคะไม่พร้อมเปลือกนะคะ กุ้งแกะเนื้อแล้วเนี่ย200 กรัมเนี่ย เราจะทำโดนัทได้กี่อัน และอร่อยไหมนะคะ เดี๋ยวคุณย่าจะมายืนยันว่าอร่อยหรือไม่อร่อยจะชิมให้ดูนะคะ แต่ว่าคุณย่าทำทานบ่อยค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ รับรอง แล้วก็ทำง่าย แล้วก็ทำให้เด็กๆที่บ้านทานกันเนาะ ลูกๆหลานๆทานกัน อร่อยค่ะ สะอาด ไม่ต้องกลัวว่าจะมีสารแปลกปลอม หรือว่าใส่อะไรกันบูดอะไรหรือเปล่า เพราะเราทำเองสะอาดเอง เราคัดสรรวัตถุดิบได้เองเนาะ แล้วก็ใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่างทำง่าย เด็กๆที่บ้านก็ทานได้ ไม่ต้องไป ร้านอาหารให้มัน ลำบาก ช่วงนี้ก็โควิดเนาะ เราก็ปรุงอาหารทานกันเองนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กุ้ง 200 กรัมค่ะ ทีนี้เราก็เริ่มเลยเนาะ อันนี้คุณย่าล้างมือมาแล้วนะคะ อย่าดราม่านะคะใส่พริกไทยเลยค่ะ ใส่พริกไทยเสร็จแล้วใส่มายองเนสเลยค่ะ แค่นี้เองส่วนผสมง่ายมากนะคะ เราใส่มากเดี๋ยวมันจะแฉะเนาะ มายองเนส เราเอาแค่รสชาติค่ะ นี่นะคะ ทีนี้เราจะใช้มือแล้วนะคะ แป้งมาแล้วค่ะ ใส่แป้งไปประมาณ2ช้อนนะคะ 1ช้อน 2ช้อน ง่ายๆเลยขยำ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็มาทำกลมกันค่ะ ง่ายๆเลย กุ้งทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่มีอะไรผสมเลย ทีนี้เราก็เอามือแหย่ไปที่นี้ แหย่รูค่ะ แหย่รู แค่นี้เองค่ะ นี่ เห็นไหม เป็นวงกลมแล้วนะคะ
เราทำเป็นก้อนๆก่อนเนาะ แล้วก็จะได้ทำง่ายแหย่รูค่ะทำให้เป็นวงกลม เนื้อกุ้งทั้งนั้นเลยค่ะไม่มีส่วนผสมอย่างอื่นเลยใส่มายองเนสแค่เพิ่มรสชาติ นี่บ้านย่าทำทานกันประจำค่ะ นี่ค่ะ น่าจะได้6อันค่ะ เสร็จแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปแช่ฟรีซก่อนนะคะให้เขาเซ็ตตัวเพราะว่าทอดอย่างนี้ไม่ได้นะคะแช่ฟรีซประมาณ ชั่วโมงครึ่งค่ะถึง2ชั่วโมงค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เรา ซีลเสร็จแล้วนะคะ ป้องกัน กลิ่นของอาหารเราจะออกไปใส่อาหารอันอื่น หรือว่ากลิ่นอาหารอันอื่นจะมาใส่อาหารของเรา ซีลเสร็จแล้วเราก็เข้าฟรีซ1ชั่วโมงครึ่งค่ะ กุ้งโดนัทนะคะ เราจะใส่น้ำมันในกระทะแล้วนะคะ บ้านย่าใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ ใส่น้ำมันพอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ ทีนี้เราพอเราเตรียมเตาเสร็จ เตรียมน้ำมันเสร็จแล้วเรามาคลุกกุ้งกันค่ะ เราจะคลุกกุ้งกันนะคะ ไข่ที่เราเตรียมไว้1ฟองเนาะ เราก็ตีให้มันแตกเนาะ กุ้งที่เราเอาออกมาจากช่องฟรีซนะคะ เราก็มาตบแป้งนิดนึงก่อน นิดนึงไม่ต้องมากนะคะ นี่นิดนึง มือเลยนะคะ คุณย่าล้างมือแล้ว เอาลงไปใน ไข่ที่เราตีแล้วนะคะ คลุกด้วยเกล็ดขนมปัง นี่นะคะ ทำครั้งเดียวพอค่ะ ทำครั้งเดียวพอ บางคนเขาทำตั้งหลายหน แต่ว่าย่าไม่ชอบว่ามันหนาเกินเนาะ เริ่ม ทุบคลุกให้เสร็จเลยค่ะ รอน้ำมันร้อน ระหว่างรอน้ำมันร้อน เราก็คลุกไปเรื่อยเลยนะคะ แต่น้ำมันนะไม่ต้องร้อนมากนะคะ เดี๋ยวลงไปเกล็ดขนมปังเราจะไหม้เนาะ เราคลุกเสร็จ6ชิ้นแล้วนะคะ ที่เราปั้นเอาไว้เนาะ น้ำมันก็ร้อน พอดีแล้ว ร้อนไม่มากนะคะ ถ้าร้อนมากเกล็ดขนมปังเราจะไหม้ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เหลืองแล้วนะคะเหลืองแล้วเราต้องรีบตักลงเลยนะคะเดี๋ยวดูให้ครบทั้งสองด้าน ตักลงเลยค่ะ นี่ ปิดไฟเนาะแล้วก็ตักลงค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปทานกันเลยเนาะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าข้างใน กุ้งโดนัทเราเป็นยังไงโอ้โห เนื้อกุ้งทั้งนั้นเลยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่อย่างอื่นเลยมีแต่เนื้อกุ้งกับมายองเนส ดูนะคะ ซอสที่เราจิ้มนะคะก็เป็นมายองเนสนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบซอสอย่างอื่นนะคะเป็นซอสพริกอะไรอย่างเงี้ยซอสมะเขือเทศก็ได้เลยได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ไหนคุณย่าลองชิมสักคำนะ ร้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้เพิ่งลงจากเตา อร่อยมากเลยค่ะ